Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันที่เก่าแต่เวลาไม่เดิมเนาะทุกคนนะคะ อย่างที่บอกพี่ๆกันไปเมื่อวานนี้เนาะว่าวันนี้นะคะ Lottobanban อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แต่จะเป็นลงคลิปให้แทนเนาะเพราะว่าวันเสาร์นี้นะคะอาจจะไปเที่ยวกับพ่อบ้านนิดนึงนะคะอาจจะแบบไปเดินเล่นกินลมชมวิวให้เวลาเขาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่า Lottobanban ก็ทำงานทุกวันเลยทุกคนเนาะก็ ไม่ว่างเลยนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดานี่ยิ่งจะแบบไม่ค่อยออกไปไหนกันเลยนะคะ ยิ่งโควิดด้วย แล้วช่วงนี้ที่นี่ค่อนข้างจะเริ่มดีขึ้นนะ ผู้คนก็ออกไปใช้ชีวิตกันได้ปกติมากขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะไปพักผ่อนกันนิดนึงนะ วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะวันนี้มากันแล้วนะ ก็ Lottobanban ก็มีสถิติของวันอาทิตย์ที่ 30 มาฝากกันนะ ต้องบอกว่า วันเสาร์ของเราอาจจะไม่ สวยมาก แต่ว่าตัวเจาะก็ยังเข้าให้เราอยู่1ตัวเนาะยังไงต้นบ้านต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะ ขออภัยจริงๆนะ เลขก็มีเข้าไม่หลุดนะ เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆนะทุกคนนะสถิติให้ดีแค่ไหนก็มีเข้าไม่หลุดได้ตลอดอยู่แล้วเนาะทุกคนนะอ่ะวันปังเราก็มีวันไม่ปังวันปังน้อยเราก็มีนะอ่ะคำเตือนนะคะก็ตามนี้เลยนะคะ ต้องติดตามช่องจริงๆเท่านั้นนะคะ ก็คือช่อง Lottobanban นะคะ แล้วก็แอดไลน์นี้เท่านั้นเช่นกันนะสำหรับใครสนใจไปที่ยังไงก็แอดมาได้เลยนะคะ ก็มาดูกันนะ ปฏิทินนะ เกือบแตกเฉพาะกิจใช่ไหมทุกคนพี่ๆก็ทักมาอยู่ว่าเขาได้กันเนาะ316ใช่ไหมมันออกเนาะแต่ปฏิทินเรามี319ทุกคนแต่ว่าทุกคนก็กระดกหัวไปก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วจะบอกอะไรนะทุกคนเลขฝันน่ะ เราต้องคิดว่าต้นบ้านน่ะฝันก่อนใครนะคือบางคนแบบว่าเลขมันชนของคนนั้นคนนี้อ่ะต้องบอกว่าเอ้ามันชนแล้วไงอ่ะหนูฝันหนูบอกไปตั้งแต่นู่น นานแล้วอ่ะทุกคนลงนานแล้วแล้วก็ฝันนะก็บอกพี่ๆนานแล้วนะไม่ได้เพิ่งบอกนะคือบางคนดูคลิปเราเมื่อวานแล้วก็แบบอ้าวแอดทำไมเลขแอดมันชนกับคนนั้นคนนี้อ้าว หนูก็ไม่รู้ว่าชนกับใครนะทุกคนคือ เดี๋ยวหนูไปเปรียบเทียบกับใครละกันเอาประมาณว่าถ้าใครเป็นสายฝันแล้วตามหนูนะ หนูก็จะบอกก่อนใครเขาเลยว่าหนูฝันประมาณนี้แหละฝันเห็นแค่40อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเชื่อไหมว่า50วันนี้มันมาฮานอยอีกอะ เบื่อมากนะคะงงมากเลยนะฝันเมื่อวานเนี่ยบอกไปเมื่อวานเนี่ยแมปมาฮานอยอีกละ0550นะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะก็อยากให้ติดไว้นะหรือจะติดเป็นอย่างนี้ก็ได้ทุกคนนะเพิ่มมาเป็น5157อะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่ละตัวบ้านก็เห็น50อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครจะเพิ่มเติมก็ได้เลยเนาะ5157อะไรประมาณนี้ก็ลองดูก็ได้มาทุกคนนะไทยออมสินนะคะ เพิ่มให้แล้วกันทุกคนไม่ฝันอีกเลยนะคงจะไม่มีมาอีกแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสรุปให้ประมาณนี้แหละทุกคนนะ40 41 47 50 51 57เนาะสำหรับไทยและออมสินนะใครชอบก็ลองติดตามดูนะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะถ้าชนคิดว่าชนกับเจ้าอื่นก็ขออภัยจริงๆนะทุกคนแล้วเจ้าบ้านก็ฝันได้ตามนี้แหละนะคะ ก็มาไม่มาไม่รู้อาจจะไม่มาก็ได้นะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะไม่ต้อง คิดมากอะไรกันเนาะฝันก็คือฝันทุกคนอาจจะมาไม่มาก็ได้นะคะมาลุยกันต่อนะสำหรับ มันอาจจะมาในรูปแบบ3ตัวก็ได้เพราะ40นะเราจะบ้านเห็นในรูปแบบของ3ตัวนะทุกคนนะคะ อ่ะใครชอบก็ลองดูนะคะ มาดูกันสำหรับวันที่29นะวันที่29ของเรานะคะ มาดูกันสิ โอเคค่ะสำหรับวันที่29เนาะพิเศษของเรา65105ทุกคนโอ้โห65105นะ เราเพิ่งบอกเลขฝันหวยไทยไป05มันมาฮานอยหมดเลยตั้งแต่4041ทุกคนโอ้ยเนาะงงกับมันมากนะคะ พรุ่งนี้ลองตามต่อไหม05เผื่อมันจะมาอีก0540อะไรอย่างเงี้ยอะลองดูแล้วกันนะคะ4050นะทุกคนอะ นะคะก็ไม่มาทุกคนนะคะส่วน ปกติของเรา687นะคะ68746ทุกคนเรามีตามนี้เลย เต็มๆเลยทุกคนนะ687ในตารางเลยนะถ้าใครจับ3ตัวได้ก็ดีใจด้วยนะคะก็ถ้าใครจับเก่งอะไรอย่างนี้เนาะก็ได้87ในตารางไปด้วยนะแต่ต้นบ้านจับให้ไม่ถึงนะสำหรับ87ก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าสายรูดก็ไปนะคะ98นะคะอย่างที่ต้นบ้านบอกแหละถ้าฟัน 70% อ่ะไม่ค่อยแน่ใจละทุกคนนะคะก็มาหลัก8นะคะ 30% ตรงนี้นะคะ ขออภัยด้วยจริงๆสำหรับสายรูดด้วยวันนี้นะคะสำหรับสายเจาะอาจจะมาลึกหน่อยแต่มานะคะ57054ทุกคน57054นะคะเราก็ได้0770ไป1ตัวจะว่าไม่เจาะไม่เข้าเลยมันก็ไม่ใช่นะทุกคนเนาะก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะเข้าอยู่ก็ถือว่าเข้านะคะนี่นะ7007ตรงนี้เนาะตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะรอบลึกไปหน่อย VIP แต่ว่าอย่างน้อยตัวเจาะเราก็มาดีกว่าไม่มาเลยเนาะทุกคนนะคะอ่ะวันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากก็ถือว่าตัวเจาะเราก็เข้าอยู่นะโอเคค่ะสำหรับวันที่30เดี๋ยวไปกันไวๆทุกคน สำหรับวันที่วันนี้สีเยอะไปหน่อยนะคะวันนี้ มาค่ะสำหรับวันอาทิตย์ที่30พฤษภานะคะก็ใครสนใจไปทินก็ทักมาได้นะคะวันที่1พร้อมส่งนะคะ1มิถุนายนนะจ๊ะมาค่ะวันนี้ อย่างที่บอกเนาะหวยไทยอ่ะทุกคนแล้วต้นบ้านอ่ะฝันถึงบอกเพราะมันไม่ใช่เลขคำนวณอะไรเนาะประมาณนี้นะคะเอาละคำเตือนอีกสักรอบหนึ่งนะถ้าใครเห็นในแพลตฟอร์มอื่นไม่ใช่เราต้นบ้านนะคะก็ฝากกด report ฝากเตือนฝากคอมเมนต์เตือนคนที่ติดตาม ในอีกช่องทางหนึ่งที่ไม่ใช่ YouTube นะคะที่ไม่ใช่ของต้นบ้านนะฝากพี่ทุกคนเป็นหูเป็นตาให้กันด้วยนะคะมาลุยกันต่อสำหรับวันที่30นะคะ ผิดถูกยังไงขออภัยนะพี่ๆนะคะ มาทุกคนมา 012นะคะ346นะ คิดถึงพี่ๆทุกคนเลยนะคะแล้วก็มีรูปที่ต้นบ้านฝากให้พี่ทุกคนเนาะเป็นรูปที่จอดรถทุกคนอย่างที่บอกไปว่าความบังเอิญคือสิ่งใดขึ้นอยู่ที่ใครจะใช้มันเนาะทุกคนก็ไปดูได้ในห้องชุมชนนะคะแล้วต้นบ้าน ลงเลขที่แบบ ที่จอดรถอะยังงงอยู่เลยเนาะเฮ้ยมันมีตั้งโอ้มันมีตั้ง20กว่าชั้นนะที่จอดรถที่ไปอะ แต่พ่อบ้านไปเลือกชั้นนี้แล้วเป็นเลขนี้ด้วย คือไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะก็ขับไปว่างก็จอดอะไรเงี้ยทุกคนอ่ะก็มันก็คงจะเป็นความบังเอิญอะไรบางอย่างนะคะยังไงก็ลองดูนะเลขที่จอดรถนะคะ มาค่ะ01 02 06นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะคิดว่าของเราจะปังแน่ๆนะ <laughs> ก็เชื่อมั่นในสถิตินะคะมีเข้ามีหลุดนะแต่ว่าก็ต้องเชื่อมั่นเนาะเราทำเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเลขของเรานะคะทุกคน มาใหม่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม41 42นะคะ แล้วก็46นะคะ ส่วนตัวกันเนาะก็จะเป็น06นะคะ ไม่ใช่มันเป็น09ทุกคนเขียนผิดเขียนผิดเขียนผิดนะ90 93นะคะแล้วก็94นะนี่คือตัวกันในวันพรุ่งนี้นะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะชอบไม่ชอบนะคะ มาลุยกันต่อ <laughs> สำหรับ3ตัวจับลายไหนให้ดีเนาะวันนี้นะคะ มาจับลายนี้แล้วกัน6 2 6 2 4นะคะ6 2 3 6 2 0 2 1 4 2 1 3นะคะแล้วก็2 1 0เนาะมันเคยแตกตำแหน่งนี้เมื่อวานนะคะ2 1 0ตรงนี้นะคะก็พิจารณาดูนะพี่ๆนะคะมาขอสีเขียวเหนียวซับสักหน่อยค่ะไปไวๆนี่จะนานอีกแล้วนะพูดมากจริงๆเลยแอดนี่นะคะ <laughs> คิดถึงพี่ๆทุกคนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่เก่าเวลาเดิมเนาะพี่ๆนะคะ32นะทุกคน31 32 36นะคะ02 32 42เลขค่อนข้างต่ำนะใครชอบเลขหลักสูงนี่ก็ต้อง พิจารณานิดหนึ่งนะแต่พรุ่งนี้มีชนนะคะมีตัวเจาะชนปฏิทินนะยังไงก็ลองดูนะใครมีปฏิทินนะวันที่30ให้ระวังเบิ้ลนะทุกคนวันที่30ให้ระวังเบิ้ลและ มีตัวชนมีตัวเจาะชนยังไงก็ทุกคนไปลองดูนะมีตัวเจาะชนอยู่ประมาณ3หลักนะมีตัวเจาะชนอยู่3หลักเท่านั้นนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะตำแหน่งที่น่าสนใจก็คือ213กับ210นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ มาขอขีดซะหน่อยนะคะ โอเคนะ 31 32 36นะคะ02 32 42โอเคนะประมาณนี้ค่ะในวันที่30เนาะก็ผิดถูกก็ขออภัยล่วงหน้าเลยทุกคนนะก็ทำเต็มที่แล้วทุกวันนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเนาะสำหรับวันอาทิตย์นะคะอย่างที่ต้นบ้านออกตัวไปแล้วทุกคนนะเสาร์อาทิตย์สำหรับต้นบ้านเองค่อนข้างยากแต่ว่าเมื่อวานนี้เราก็ได้07ไปอยู่นะ นะคะมาตัวฟันนะคะ หลัก3ฟันเอาอย่างนี้หนูจะฟัน3 90% เพราะว่าอะไรทุกคนรู้ป่ะ3ชนไหลในสายเดี่ยวของต้นบ้านนะไหล83ตีคู่มา69นะอ่ะก็ผิดพลาดไงขออภัยนะทุกคนนะ ฟัน3ไป 90% แล้วกันนะคะเพราะว่ามันชนไหลเนาะแล้วก็2ไป 10% นะคะประมาณนี้นะคะยังไงพรุ่งนี้เจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีนะคะบ๊ายบาย